ความเชื่อราศีมังกรโชควาสนาก่อนสิ้นปี 2568 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้น 3 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นปี 2568 นะคะ ดาวพฤหัสของชาวมังกรใน 3 เดือนสุดท้ายนี้ โคจรเป็นมหาอุดเล็งลัคนา จากเดิมอยู่ในภพอริค่ะก็ถือว่าเข้าสู่ภพเรือนดีขึ้นนะคะ แนวโน้มของดวงดาวบ่งบอกเรื่องโชควาสนาใดกับชาวมังกรในโค้งสุดท้ายปี 2568 นี้ไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ สำหรับชาวมังกรนะคะในช่วง 3 เดือนสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปี 2568 ที่ดาวใหญ่ประจำอยู่ตามภพนั้น ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ที่โคจรย้ายไปเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมนั้น เล็งลัคนาเป็นมหาอุด ดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นภพปุตตะค่ะ และมีดาวคู่มิตรใหญ่นะคะในวันเสาร์และราหู ซึ่งอยู่ในภพเรือนของการเงินค่ะ ดังนั้นในข้อแรกนะคะ โชควาสนา โชคชะตาชีวิตเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยเงินทองรายรับผลประโยชน์เกิดขึ้นจากเรื่องของเพศตรงข้ามค่ะ หรือมีเหตุให้คนที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ เนื่องจากเป็นจุดที่แข็งแกร่ง ช่วงนี้ก็คือดาวพฤหัสที่เล็งลัคนา ส่งผลให้ชาวมังกรได้คู่ครองที่เกื้อหนุน หากใครที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เกื้อหนุนกันนะคะ หรือว่าบรรยากาศครัวเรือนไม่ค่อยดี ช่วงนี้เป็นได้ที่จะมีเหตุให้สนับสนุนเกื้อกูลกันค่ะ มีวาสนาที่จะได้เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือที่มีความสามารถนะคะ มีบารมีหรือนำพาชีวิตให้ดีขึ้นอัปเกรดขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ความสำเร็จ บางคนที่มีคนนำมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญา การจับมือร่วมมือกันต่างๆ หรือแม้แต่การได้ประโยชน์จากเรื่องของเพื่อนพี่น้องสังคม เนื่องจากดาวพฤหัสบดีของชาวมังกร เป็นความหมายเหล่านี้ค่ะก่อให้เกิดความสำเร็จ โดยดาวพฤหัสนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคม และก็ความหมายวินาศนะคะ คือเรื่องต่างชาติต่างภาษา งานเบื้องหลัง หรือเรื่องเพื่อนฝูงก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวมังกรเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติค่ะงานทางไกลหรือว่าก่อเกิดการเจรจาร่วมมือบางอย่าง ที่สำเร็จก่อให้เกิดงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เป็นหมู่คณะค่ะ เน็ตเวิร์กต่างๆสำหรับชาวมังกรก็ถือได้ว่า ดาวพฤหัสให้คุณประโยชน์ ในเชิงการติดต่อสื่อสาร เชิงหน่วยงานองค์กร เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นตัวแทนในเรื่องนี้นะคะ และมีกำลังแรงค่ะดังนั้นเป็นได้ในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ในการติดต่อเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้บางท่านเกี่ยวข้องกับในเรื่องของแวดวงการเรียน การศึกษาก็ได้ บางทีเป็นเชิงสถานะนะคะ หรือว่าบางทีเป็นเรื่องของแวดวงการให้ความรู้ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นความหมายในเรื่องของวินาศด้วย คือสิ่งที่คาดไม่ถึง ชาวมังกรจะต้องระวังเซฟตัวเอง เวลาทำงานกลุ่มงานทีมนะคะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับการคบหาใคร เพราะว่าคำว่าวินาศก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดไม่ถึงค่ะบางทีก็เดือดร้อนมาจากเรื่องราวของคนอื่น หรือก่อเกิดคู่กรณีเชิงการงานค่ะ การค้าแบบที่ไม่คาดคิดนะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสก็ถือได้ว่าเป็นการโคจรที่ไม่ปกติ ดังนั้นเรื่องของการตกลงเชิงคบหา หรือการทำสัญญาร่วมทุน อาจจะมีลักษณะที่ลังเลนะคะ พูดคุยไปมาเกิดความล่าช้า หรือว่าทบทวนเงื่อนไขซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ความล่าช้านี้ก็จะนำมาซึ่งความมั่นคง และก่อให้เกิดโชคลาภใหญ่ในภายหลังได้ค่ะ สำหรับในข้อที่2นะคะ อาจจะมีโชคดีจุดพลิกผันจากเรื่องโชคลาภจากความไม่แน่นอนได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นความหมายทั้งในเรื่องของการแข่งขันแย่งชิง ประมูลนะคะ การลงทุนการก่อเกิดความรักครั้งใหม่ รวมทั้งความคิดสร้างสรรค์ และบุตรหลานบริวารค่ะ ดังนั้นชาวมังกรมีดาวผันผวนไปอยู่ในเรื่องราวที่ดังกล่าวนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ลงทุนสุดโต่งได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเพื่อได้เงินระยะสั้นนะคะ จะมีความผันผวนและไม่แน่นอนสูง แต่อย่างไรก็ตามถือได้ว่าโอกาสจะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ โดยที่ไม่คาดคิด ก็ต้องตอบได้ว่ามีโอกาสค่ะ เนื่องจากชาวมังกรก็มีโชคมีดวงนะคะ เนื่องจากดาวมฤตยูเป็นสิ่งที่ทำให้คาดหวังไม่ค่อยได้บางอย่างที่ไม่คิดกับได้นะคะ โชคในเรื่องของการเกิดสมาธิ หรือว่าสมาชิกใหม่ ในบ้านในเรือน หรือแม้แต่ภาระส่งเสียเลี้ยงดูที่จะเกิดขึ้นกับชาวมังกร ปุบปับฉับพลันก็ได้ นอกจากนี้ก็เป็นช่วงเวลานะคะ ที่ชาวมังกรนั้นสนใจในเรื่องของการลงทุนเป็นพิเศษในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนี้ ชาวมังกรนะคะ มีภาระใกล้ชิดกับดูแลบุตรหลานมากขึ้นค่ะ เนื่องจากดาวมฤตยูไปอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ ดังนั้นเป็นช่วงที่เป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของบุตรบริวารคนต่างวัย ก็เกิดพรสวรรค์แปลกใหม่ๆ หรือเกิดความสำเร็จเกี่ยวข้องกับคนที่เราห่วงใยดูแลก็ได้ นอกจากนี้นะคะ ก็หมายถึงเราจะต้องปรับตัวแก้ไขปัญหา หรือพลิกแพลงไปตามเรื่องค่ะ ของคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวารอย่างต่อเนื่อง บางท่านแก้ไขปัญหาบ่อยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของความรักในรูปแบบต่างๆ บางทีเป็นในเรื่องของความโรแมนติก ความรักครั้งใหม่นะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงในการคบหาคนแปลกๆได้ แต่เมื่อมีดาวมฤตยูไปเกี่ยวข้อง ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ บางทีคาดเดาได้ยากนะคะ อยู่ในสภาวะที่ขึ้นลง หรือบางทีไปเกี่ยวข้องกับการพบรักคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัย แบบปุบปับฉับพลันค่ะสำหรับอิทธิพลของดาวมฤตยูนั้น ก็ส่งผลให้กับชาวมังกรในเรื่องของการมีโชค จากการแข่งขันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่สภาวะแดงเดือด ทางการงานการค้าได้ โชคดีจากงานที่ยากที่เหนื่อยนะคะ ในเชิงการประมูลก็ได้ ทำให้ชาวมังกรถือว่าโชคลาภได้นะคะ แต่ก็มีมาแล้วก็ไม่ค่อยที่จะเสถียรค่ะหยิบจับคว้าไว้อย่างรวดเร็วในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนี้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เป็นเรื่องการบริหารการเงินนะคะ เรียกได้ว่าเงินทองและภาระของชาวมังกร มีความเป็นไปได้ที่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการมีวาสนา เชิงการเงินนะคะ ร่ำรวยจากคู่ครอง มีรายได้ประจำหรือเกิดสภาพคล่องทางการเงิน แต่ก็จะมีรายจ่ายให้หมุนเงินอยู่เรื่อยๆ เนื่องจากราหูก็อยู่ในตำแหน่งค้นทรัพย์นะคะ เป็นช่วงที่การเงินมีภาระได้นะคะ ไม่ว่าจะมาพร้อมกับภาระหนี้สิน สิ่งที่จะต้องรับผิดชอบในเชิงระยะยาว แล้วก็อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายกระทันหัน และก็ระวังในเรื่องที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าความซิกแซกต่างๆเชิงพันธุรกรรมการเงินค่ะ ที่บางทีเราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น อันนี้ชาวมังกรก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ระวังในเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมนิติกรรม สัญญาเพราะว่าดวงของดาวพฤหัสนะคะ เป็นมหาอูฐในเรื่องของคู่กรณีได้ แล้วมีดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนการเงินค่ะ ดังนั้นชาวมังกรก็ถือได้ว่าระวังบางทีนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดคู่กรณี หรือเป็นช่วง 3 เดือนนะคะ ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการเจรจา เชิงการเงิน บางอย่างเนื่องจากว่าดาวพฤหัสก็เล็งลัคนาซึ่งก็มาทั้งในเรื่องราววินาศด้วย ก็คือคาดไม่ถึงค่ะ ในขณะเดียวกันนั้นอาจจะหมายถึงผู้ที่สนับสนุนเบื้องหลังเชิงลับด้วยนะคะ ที่สนับสนุนเชิงการเงินให้กับชาวมังกรได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นในส่วนของการได้เงินประเภทหนี้สิน เงินมีเงื่อนไขเงินก้อนใหญ่นะคะ เงินจากโชคลาภโชคดีของชาวมังกร ก็มีมาได้ในหลายส่วนนี้ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาด้วยนะคะสำหรับชาวมังกรในช่วงที่ผ่านมา ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนอริ ถือว่ามักจะไม่ค่อยส่งผลดีกับในเรื่องของเพื่อนสังคม งานกลุ่มงานทีมนะคะ แต่พอย้ายปุ๊บนี้นะคะ ก็กลับกลายว่าเป็นดีขึ้น ดังนั้นในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นมากขึ้นค่ะ เชิงหมู่คณะเกี่ยวข้องกับพี่น้อง หรือแม้แต่ทำอะไรในเชิงการประสานงาน ที่อยู่ๆก็กลับโดดเด่นขึ้นมานะคะ เป็นจังหวะโชคดีโชคเฮงโดดเด่นเหมือนกันค่ะ บางทีก็มาจากในเรื่องคนให้โอกาส มีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์มาช่วยเหลือนะคะ พฤหัสถือว่าจะโคจรดีค่ะ ส่งผลในเชิงบวกกับชาวมังกรนะคะ ในช่วงตุลาคมพฤศจิกายน หลังจากนั้นก็จะโคจรถอยหลังอีก ดังนั้นใครมีโอกาสนะคะที่ได้คนเกื้อหนุน หรือว่ามีช่องทางหากินในช่วงนี้ รีบหยิบฉวยไว้ค่ะ เนื่องจากเดี๋ยวเขาก็จะถอยหลังกันอีกได้ค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ